สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenorshare เมื่อคุณตั้งค่า iPhone สิบสี่ ของคุณ คุณอาจเห็นว่าโทรศัพท์ของคุณค้างอยู่ที่หน้าจอเปิดใช้งานโดยไม่เคลื่อนไหว หรือมีข้อความแจ้งว่าไม่สามารถเปิดใช้งานได้ นี่คือสิ่งที่ต้องทำ แก้ไข หนึ่ง ตรวจสอบสถานะระบบ ไปที่ apple dot com slash support slash system status หากกล่องข้างเปิดใช้งานอุปกรณ์ iOS ไม่เป็นสีเขียว ให้ลองเปิดใช้งาน iPhone ของคุณในภายหลัง แก้ไข สอง บังคับ รีสตาร์ท iPhone ของคุณ หากคุณยังต้องการความช่วยเหลือให้ตามตามขั้นตอนเพื่อบังคับ รีสตาร์ท iPhone ของคุณ สำหรับ iPhone สิบสี่ ให้กดเพิ่มเสียง กดปุ่มลดเสียงอย่างรวดเร็ว จากนั้นกดปุ่มด้านข้างค้างไว้จนกว่าคุณจะเห็นโลโก้ Apple เรียบร้อย ตอนนี้คุณสามารถลองเปิดใช้งานโทรศัพท์ของคุณได้ตั้งแต่เริ่มต้น แก้ไข สาม เปลี่ยนเป็นเครือข่ายอื่น คลิกตัวเลือกอื่น คลิกใช้แวน จากนั้นรอสักครู่ และลองใช้เครือข่ายอื่นแทน หากปัญหานี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข ไปที่วิธีแก้ไขปัญหาที่ทรงพลังที่สุดของเรา ซ่อมแซมปัญหา iOS ด้วย ReiBoot เมื่อเปิดใช้งานให้เสียบโทรศัพท์ของคุณ คลิกเริ่มเพื่อดำเนินการต่อ เลือกการซ่อมแซมมาตรฐานที่สามารถรักษาข้อมูลของคุณได้ ReiBoot จะดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เพื่อเริ่มการซ่อมแซม เพียงแค่คลิกมัน คลิกเริ่มการซ่อมแซมมาตรฐานเพื่อดำเนินการต่อกระบวนการทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีทำได้ดีมาก ตอนนี้คุณสามารถดำเนินการต่อและเสร็จสิ้น ขั้นตอนนี้การเปิดใช้งานที่เหลือเป็นเช่นเดียวกันนอกจากนี้คุณสามารถเปิดใช้งาน iPhone ของคุณโดยใช้ iTunes หรือ Finder คลิกตัวเลือกอื่นๆ แตะใช้ Mac หรือ พี ซี ดำเนินการต่อเพื่อดำเนินการต่อ มันจะแสดงการเชื่อมต่อกับ Mac หรือกับ พี ซี ด้วย iTunes จากนั้นเปิด iTunes บนคอมพิวเตอร์และเสียบโทรศัพท์ของคุณเข้ากับ iTunes iTunes จะจดจำโทรศัพท์ของคุณและเริ่มเปิดใช้งาน iPhone ของคุณอัตโนมัติเมื่อคุณเห็นหน้าจอแสดงความเป็นส่วนตัวของคุณ หมายความว่า iPhone ของคุณเปิดใช้งานแล้ว แต่ iTunes มักจะมีบั๊ก ดังนั้นฉันขอแนะนำให้ใช้ ReiBoot และนี่คือวิดีโอทั้งหมดในวันนี้สำหรับวิธีการแก้ปัญหา iPhone สิบสี่ ไม่เปิดใช้งาน หากมันช่วยคุณได้อย่าลืมยกนิ้วให้เรา ฉันจะขอบคุณมากถ้าคุณสมัครรับข้อมูล และคอยติดตามวิดีโอของเราต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ